ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงแปดอันดับสัตว์อันตรายแห่งป่าอเมซอนนะฮะ หนึ่ง จากัว เสือจากัวเป็นนักล่าชั้นยอดในอเมซอน มันมีขากรรไกรอันทรงพลังและกรงเล็บอันแหลมคม เสือตัวใหญ่ชนิดนี้สามารถล่าเหยื่อที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวมันได้ สอง กบลูกดอกพิษ กบตัวเล็กเหล่านี้มีผิวหนังเคลือบด้วยสารพิษอันตรายสีสันสดใส ของพวกมันเป็นสัญญาณเตือนผู้ล่า การสัมผัสหรือจับพวกมันอาจทำให้เกิดอาการแพ้อย่างรุนแรงได้ เช่นเดียวกับกบลูกดอกพิษสีทอง สาม มดกระสุน มดหัวกระสุนตั้งชื่อตามเหล็กไหลตามเหล็กไหลที่เจ็บปวด ถือเป็นแมลงต่อยที่เจ็บปวดที่สุดชนิดหนึ่ง พิษของมดหัวกระสุนอาจทำให้เกิดอาการปวดและบวมอย่างรุนแรง ในบางกรณีอาจทำให้เกิดอาการแพ้อย่างรุนแรงได้ สี่ อนาคอนดาเขียว อนาคอนดาเขียวเป็นงูที่หนักที่สุดในโลก มันสามารถโตได้ยาวถึง สามสิบ ฟุต และหนักกว่า ห้าร้อย ปอนด์ อนาคอนดาเป็นงูที่รัดเหยื่อขนาดใหญ่ได้อย่างรุนแรง รวมถึงเคแมนดำด้วย ห้า แมงมุมเร่ร่อนบราซิล แมงมุมชนิดนี้ขึ้นชื่อเรื่องพฤติกรรมก้าวร้าวและพิษแรงร้ายแรง การถูกกัดอาจทำให้เกิดอาการปวดและบวมอย่างรุนแรง หากถูกแมงมุมกัดควรรีบไปพบแพทย์ทันที หก ปลาไหลไฟฟ้า ปลาไหลไฟฟ้าสามารถสร้างกระแสไฟฟ้าช็อตอันทรงพลังได้ กระแสไฟฟ้าช็อตนี้ใช้สำหรับการล่าสัตว์ และการป้องกันตัว สามารถทำให้เหยื่อมึนงงและยับยั้งนักล่าได้อย่างมีประสิทธิภาพ เจ็ด ปิรันย่า ปิรันย่ามีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องฟันที่แหลมคม และการกัดที่ทรงพลัง ปิรันย่าท้องแดงสามารถฉีกเนื้อออกจากกระดูกได้ภายในไม่กี่นาที ถึงแม้จะดูเกินจริงไปบ้าง แต่การกินอย่างอาหารอย่างบ้าคลั่งของพวกมัน ก็ยังคงเป็นอันตรายได้ แปด ฮาร์ปีอีเกิล นกอินทรีฮาร์ปีเป็นหนึ่งในนกล่าเหยื่อที่มีขนาดใหญ่และทรงพลังที่สุด มันมีกรงเล็บที่แข็งแรงสามารถบดขยี้กระดูกได้ นกอินทรีชนิดนี้ล่าสัตว์ขนาดใหญ่รวมถึงลิงและสลอธ ก็ขอจบคลิปแปดอันดับสัตว์อันตรายแห่งป่าอเมซอนไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซัพซะไคร้ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปดียิ่งขึ้นด้วยนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ